โอเคค่ะทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาอยู่ในเกม Zone4 Extreme เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้นะทุกคนเรามีแผนที่จะมารีสัตว์เลี้ยงนะทุกคนน้องไก่ของเรานั่นเองนะครับ ด้วยงบ 150M นะทุกคน เราจะดูว่า status ที่น้องไก่เราได้มาเนี่ย จะเป็นยังไงนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ ไปเลยแล้วทุกคน อย่างแรกนะทุกคนเรามาตรงนี้ค่ะเพิ่มความแข็งแกร่งนะทุกคนนี่ มันก็จะมี status ขึ้นมาแล้วทุกคนเราก็จะไปสุ่ม status กันนะคะ ก็ ไปลุยกันเลยฮะ รอบแรก900K นะคะทุกคนงบของเราคือ 150M นะคะ ก็ไปลุยเลยฮะ ปุ๊บ ชุบ โอ้โห เกลือทุกคน เปลืองเงินนะคะทำแบบนี้ โอ้โห ทุกคนดูดิ แต่ละออฟนี่คือแบบ กากเกินนะทุกคน ออฟโคตรกากเลยฮะเดี๋ยวรีเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะมีเฮ้ย โอ้ทุกคนแต่ว่าแบบ ก็ดีนะทุกคนแต่ว่าแบบ เปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะขอสุ่มเรื่อยๆแล้วกันดีดีกว่านี้นะทุกคน ปุ๊บ โอ้ไม่มีออฟดีเลยอะออฟที่เราอยากได้นะทุกคนก็จะมีพวกฮิต แล้วก็ SP คี damage นะทุกคน ปุ๊บ โอ้ทุกคนดูดิน้อยอะถ้าเป็น cri damage นี่น่าอยากได้สัก5บวกบวกทุกคน โอเคทุกคนปุ๊บโอ้ critical น้อยจัดเลย critical ก็อยากได้สัก3สัก4อ่ะทุกคนไปลุยต่อเลย ปุ๊บ โอ้โหทุกคนดูนี่ดิ cri damage 0.5โอ้โหขอบคุณนะเกม ปุ๊บ อันนี้ก็ไม่ดีแล้วทุกคนเดี๋ยวไปต่อเลยแล้วกันฟึบ อันนี้ก็ไม่ดีอ่ะทุกคนเดี๋ยวกดเลยปุ๊บ อันนี้เยอะนะทุกคนแต่ว่าออฟอื่นมันกากเกินอ่ะ ปุ๊บ cri damage 0.8โอ้โห ขอบคุณนะเกม ปุ๊บโอ้โหไม่ได้เลยทุกคนไปรัวๆเลยหุย 6.6 ทุกคน ทุกคนเราล็อกเลยแบบนี้คือเราล็อกนะทุกคน cri damage 6.6 นะคะคือโชคดีอันนี้ล็อกไปเลย ต่อมานะทุกคนถ้าเราล็อกช่องหนึ่งใช่ปะทุกคนมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าหนึ่งนะทุกคนจาก 900K ทุกคนจะกลายเป็น 1.8M นะทุกคนก็ ไปลุยกันเลยฮะ 1.8M ปุ๊บ อันนี้เราจะหาเป็นพวก SP ไม่ก็ cri rate นะทุกคนปะ ปุ๊บไม่ได้เลยทุกคน ปุ๊บ ไม่ได้นะฮะปุ๊บ ไม่ได้เลยทุกคน ปุ๊บ โอ้ยโอ้ย โอ้ยคีโคตรน้อยเลยทุกคนดูดิ 1.3 อ่ะ ปุ๊บ SP ก็ไม่อะทุกคนอยากได้ หุย hit max กว่าทุกคน เอาไงดีวะทุกคน เดี๋ยวลองล็อกฮิตก่อนปะแล้วก็ไปหาคีย์กัน โอเค เดี๋ยวลองอันนี้สัก10คลิกแล้วกันทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ยทุกคน เอาไงดีวะ หรือว่าจะเอาตัดนิ้วทุกคน มันดูไม่เปลืองอะ เอ้ยทุกคน ทุกคนว่าไงวะ โอ้เชียทุกคนเราก็กลับมาอีกทีนึงนะทุกคน เมื่อกี้นี้ไปปรึกษาเพื่อนๆใน Discord มาทุกคนได้ผลสรุปว่าตอนที่เราได้มาเนี่ยก็โอเคอยู่นะทุกคนแต่ว่า มีเขาแนะนำมาว่าให้เราล็อก cri damage ไว้ทุกคนแล้วก็ไปหาพวก cri แล้วก็ SP ที่มันเยอะกว่านี้นะทุกคนงั้นก็ไปลุยกันเลยนะทุกคน นี่ทุกคนมาจะต่อกันเลย เหลืออยู่ 93 เองทุกคนก็ไปลุย ปุ๊บหนึ่ง ปุ๊บ โอ้โห ปุ๊บ เฮ้ย cri 3.5ทุกคน เอ้ย มันก็เยอะทุกคน เอ้ย 3.5 นี่โอเค โอเคทุกคน มาล็อกล็อกไปเลยทุกคน 3.5 ถือว่าโอเคมากเลยทุกคน นี่ล็อกสุดท้ายทุกคน ต่อไปเราจะไปสุ่มหาไม่ฮิตก็ SP อ่ะทุกคนก็ไปเลยฮะ 3.6 M โอ้โหทุกคนโคตรเยอะเลยโห SP SP โอเคทุกคน โอเคทุกคนได้แล้วครับ โอเค ทุกคนโอเคเลยแบบนี้ตัดโอเคเลยทุกคน แบบนี้ ก็โอเคทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวจะลงคลิป เรื่อยๆนะทุกคนคลิปเกลือคลิปเปิดไข่อะไรเงี้ยถ้ามีอัปเดตขึ้นมาก็เดี๋ยวจัดแน่นอนทุกคน โอเคครับ บ๊ายบายฮะ